ก็เป็นกระบะแคบนะคันนี้นะ สีสวยนะคันนี้นะเป็นป้ายจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับบต5123นะครับอุตรดิตถ์นะนี่นะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะภาษีครับ2566นะ ภาษี2566นะอันนี้อันเก่านะก็เขาก็ติดทุกปีนะอันนี้ไม่ได้แตกนะนี่เป็นฟิล์มนะเดี๋ยวกระจกฟิล์มเป็นฟิล์มนะไม่ได้แตกนะ กระจกดีครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนี่เล่มทะเบียนอยู่นี่นะ เอกสารพร้อมโอนนะเอกสารพร้อมโอนนะครับอันนี้นะเดี๋ยวก็ดู รายละเอียดของคันนี้สักหน่อยนะคันนี้เป็นรถปี2537นะ นิสสันบิ๊กเอ็มสีเทานะครับเนี่ยนะ2005ดีเซลนะครับคันนี้นะ ดีเซลนะครับ นี่นะ โอเคไปเดี๋ยวมาดูรถ โดยรวมกันสักหน่อยนะครับคันนี้นะ ก็รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะแต่ว่าเป็นป้ายอุตรดิตถ์นะครับ แต่ตอนนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอ หล่มเก่านะครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็สามารถมาดูรถได้นะมาดูตัวจริงก่อนได้นะ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆคันก่อนนะ รถปี2537นะคันนี้ เป็นกระบะแคบนะครับ เดี๋ยวดูขอดูรอบๆคันใต้ท้องก่อนเนาะเดี๋ยวขอมุดดูใต้ท้องสักหน่อยครับ อยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมก็ สามารถคอมเมนต์มา ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับใต้ท้อง จะพยายามมุดดูให้นะ ทำคัสซีต่างๆนะครับ เชสซีนะ อันนี้มีการชนหลังด้วยนะ นี่นะ มีการชนหลังด้วยนะครับ อันนี้ไม่มียางอะไหล่นะ อันนี้ เปิดกระบะหลัง ยังมีข้าวติดอยู่นะ ก็ ขอให้เขาไล่เข้าสวนนะครับนะเจ้าของเก่าเขาก็ เขาไล่เข้าสวนนะครับ โดยรวมภายนอกสีโอเคอยู่นะเดี๋ยวดูคัดสีข้างนี้ก่อนนะครับ ผมคัดสีเลย ขอเปิดดู ข้างนะ อันนี้เป็นกระจกแบบมือหมุนนะ ใช้งานได้นะครับขึ้นลงสุดลงสุด ใช้งานได้นะ ประตูปิดสนิทนะ ประตูบอกว่าสนิทนะครับ เดี๋ยวไปดู ทดลองขับขี่กันดีกว่าเนาะ ไป เปิดประตูมาครับ ก็ อันนี้เป็นจอเหลี่ยมนะคันนี้นะ เป็นจอเหลี่ยมนะครับเบาะดี ครับเนี่ย เบาะดีเลยครับเบาะหลังด้วย เบาะหลังใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันสักหน่อยนะ เลขไมล์อยู่ที่ 440,328 นะครับ เลขไมล์ ไปเดี๋ยวลองสตาร์ท ลองเสียงสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะไป ขับขี่และจะมาดูเครื่องยนต์ด้วยนะครับ กุญแจมา ก็สตาร์ทครับ ติดแล้วนะ มันติดเครื่องแล้วนะดูระบบไฟสักหน่อยครับ ไฟเลี้ยวใช้ได้นะครับ โอเคอยู่นะ แต่ใช้ได้ครับอันนี้ ที่ปัดน้ำฝนใช้ได้ด้วยนะ ใช้งานครบๆเลย จะดูแอร์สักหน่อยนะครับ เย็นนะ ใช้ได้ใช้ได้ ไปเดี๋ยวไปทดลองขับกัน ไปถนนใหญ่กันดีกว่าครับ นี่ครับก็ ใช้ได้ทุกเกียร์นะคันนี้ ครับเกียร์ไม่หลุดไม่หลวมนะครับนะ แอร์ก็ใช้ได้นะ พวงมาลัยปล่อยมือได้นะนี่ครับผมปล่อยมืออยู่นะ ก็ไม่กินซ้ายกินขวานะครับ วิ่งทางไกลได้นะ เข้าได้ทุกเกียร์ครับ ระบบไฟต่างๆใช้ได้ครบนะครับคันนี้ นะ ภายใน โอเคเลยครับ ก็เดี๋ยว ต่อไปก็จะไปดูเครื่องยนต์กันเนาะนะครับ เนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับไป สำหรับ nissan big M คันนี้นะเจ้าของนะครับ ก็เปิดราคาไว้ที่ 85,000 นะ 85,000 บาทนะครับสำหรับใครสนใจก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงเลยนะ เดี๋ยวผมนะครับ จะไปอ่านคอมเมนต์ดูนะว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากจะดูคันไหนต่อจากนี้ แล้วผมก็จะมาทำคลิปรีวิวแบบนี้อีกเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ